ครับ
ขอปีหนึ่ง ถึงจะไปทำงานประจำ แต่ถ้า เกี่ยวกับไอ้กฎหมายนางบอกว่านางจะขอเป็นอันงานสุดท้าย
ครับ
ที่
ถ่ายรูปก็เป็นได้
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ มานะลุงคะ
ตัวเป็นๆเลยมั้ง
กล้องเหมือนลุงช่างเลยนะเนี่ย รุ่นเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเป็นๆเลย
โอ้โหสวยสวยกล้องสวย
โน้ต 24 เปล่าเอ้ย S24 แล้วเนี่ย ครับ 24 ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาก่อนหมูเลยเอาก่อนขายกัน ครับโซเฟอร์ลวงโคก
ดูกล้องนะคะ 1 2 3แป๊บหนึ่งนะคะ1 2 3ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับผมครับผมครับ
สวยกล้องนี้สวย
ก็ได้ไปอ่างหมูแล้ว
ทำเป็นส่วนตัวนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ เที่ยงวันนี้นะคะ บรรยากาศดีดีนะคะแดด ส่อง
เห็นเลี้ยวเข้ามา
โอ้ยสวัสดีค่ะ FC มา
ถ่ายได้ไหม
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปได้ไหม
ไม่ได้
ถ่ายได้โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ จ้าก็ชื่อวีนัสไง
โอ้พี่วีนัทพี่วีนัท่
ใช
จำได้ไหมพี่วีนัทคอมเมนต์ในช่องน่ะ
อ่า
แม่เชิญค่ะแม่เชิญมานั่ง
เชิญเลยค่ะ
จ่าเอ็มจ่าเอ็ม
ว่าไงจ้าเอ็ม
โอ้
อ๋อไม่ค่ะแปรไม่เป็นไร
ยหล่อเลยหล่อเลยหล่อเลย
ใช่
แต่อย่านอนขวางทางสิลูกไปลุกขึ้น ไปลุกขึ้นอย่านอนขวางทาง
มาจาก
FC กลัวนะลูกนะ
ดอนแต่มาจากอังกฤษ
บ้านไหน
มาซื้อหาซื้อที่
FC จากประเทศอังกฤษใช่ไหมคะ
นากว้าง
พี่วีนัทนะคะพี่วีนัท
บ้านนากว้าง อืม
จะไปประมูลอยู่กรม
ใส่เสื้อองค์ปู่ด้วยนะวันนี้สีขาวสวยมาก
เมื่อเวียนก็ไปบ่อยอยู่
บังคับคดี
อ๋อ
จะไปประมูลพวก ประมูลเดือนหน้า
พอดี
ฮะ
ลุงช่างมาพอดี
ลุงช่างมาพอดีไปส่งหมายแบบอยู่
ใคร
ลุง
ลุง
ลุงพล
จ้า
อ้าวโซฟาลุงพลมาแล้วเจ้าอยากถ่ายรูปน้ำเล่านั่นเด้
เออมาเป๊ะเลยมาเป๊ะเลยเนาะ
โอ้เป๊ะเลยอ่ะพี่วีนัท
เออ
วันนี้แดดร้อน
ไปได้เลย
มาเป๊ะเลยอ่ะ
ดีดาเลยอยากจะ <laughs> ดีดาเลย
ตอนแรกว่าเห็นเลี้ยวจะเลี้ยวเข้าตรง
ใส่ตัวเดียว
เอาเสื้อสวยนะครับเนี่ย
นั้นแกก็คิดว่าแกก็จะเดินมา
รุ่นแรกนู้นใช่ไหม
สวยเสื้อองค์ปู่
จ้ะ
รุ่นใหม่ไหม ก็ซื้อสั่งไปนู่นไง
จ้ะ
ก็ถือมาตัวเดียว
มีลองดู
เพราะว่าอีกตัวหนึ่งคนหนึ่งเขาเอาไปใส่ซื้อ
เปรี้ยวน่าจะมีอยู่นะมีเสื้อมีอะไรอยู่
เดี๋ยวจะซื้อไม่ใส่เองหรอกเนี่ยจะให้เนี่ยเจ้านี้เราจะซื้อให้
จ้ะ จ้ะผลิตภัณฑ์ก็มีเด้อ พี่แล้วพี่นะเอานั่งจากห้องน้ำอันนี้เข้าห้องน้ำก่อนจ้า
คนสวยยังบ่ลงจากรถ
ถ้ายายเจ้ยได้ยินคงจะดีใจนะ
อ่า
มี FC มาถามหายายเจ้ยคงจะดีใจมากเลย
ถามหาเจ้ย นั่นยังไม่ลงจากรถเลยนั่น
ค่ะ
คนสวย
อ๋อ
คนสวยไม่ยอมลงจากรถเลย วันเอาไทยเอาลงไป
ได้ครับขึ้นไปด้านบนได้ครับ
ขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ
เอาให้เจ้าใจ โอ้
<laughs>
แล้วเราดียิ้มปั้น
มาแดดร้อนพอดีเลยเนาะ
ไปไหว้บอกตา เอาธูปไปไหว้ไหม
มากำลังอากาศแดด
เอาเดี๋ยว
แม่ไหว้ธูปได้เด้อมีพานบายศรีด้วย
มากับแดดร้อนกระดอ
บ่เอียนบ่ขึ้น
ฮะ
บ่เอียนบ่ขึ้น
ไม่ขึ้นหรอครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่ขึ้น
ก็คือนั่น
ลุงมาแล้วลุงมาแล้วเมื่อ
อันนี้มา เองเล่น
จำชื่อ
กี้ลุงมาแล้ว
มาเลย
บ่ได้จำ
บ่
ถามคนมาเรื่อยๆ
หมู่บ้านบ่ได้ ลืมเลยแหม
อ๋อหลงบ่คะหลงบ่
ถ้าปกติปักมันขึ้นอยู่นะพี่
อะหลงดิ
อ๋อ
ปฏิทินบ่ขึ้น
ให้
บางปูลองปัก
FC มาทีไรนะองค์ปู่จะต้องพาวนก่อนให้
นาลุงพล
FC หลงก่อน
บางปูปฏิทินนาลุงพล
ไม่เขาบอกผิดไงแต่รู้อยู่ว่าเลี้ยวซ้าย
<laughs> ค่ะ
เลี้ยวซ้ายอีหลีจำหูแต่เลี้ยวซ้ายก็พุ่น
<laughs>
นี่ครับ
อ่ะบอกถามตาจิมมี่จิมมี่ก็บอกจำปาดงเออแม่นแม่น ได้วางสิหูตะวันอยู่อำเภอพะนอน
ค่ะ
มาทางนี้แหละ
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปนู่นเลย
ค่ะ
พ่อบัดนี้ มาจากปะดงเหนือมาถึงจำปาดงเหนือหือมันก็บ่ฮอดจักเทือเลยหน้าเกลือไปแล้วตีกลับขึ้นมาบัดนี้น่ะ
อืม อ๋อ มันหลงตรงนี้ล่ะผู้ใดมาก็หลงตรงทางซอยเลี้ยวนี่ล่ะ
อ่ะ บอกอีกคนนึงก็บอกว่าหน้าเทียงเอาหน้าเทียงอ่ะอันพ่อ
แมน
ห้วยน้ำเที่ยงห้วยน้ำเที่ยง
กับแม่ ลุงพลอยู่ได้ล่ะเลยวาจั่งซี้
ค่ะ
จ้า
ก็เลยบอกบ่แม่นนะเพราะว่าแต่ว่าอัน ปู่กับย่าน่ะพากันขี่รถมาอยู่มันบ่ไกลกัน
กดไม่ได้ครับ
ค่ะ
นาลุงพลกันน่ะ
จำปาดงจำปาดง
กับไอ้กับปู่กับย่าน่ะบ่ได้ไกล
ค่ะ
ถ้าไปก็ไปที่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวลุงแกก็อยู่ที่จ้ะ
เออ ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวไปกิน
โอ้ยัง
ยังตอนกินกี่โมง
มาไหว้ก่อนไหมแม่ไปไหว้ก่อนไหม
ไม่ไปกินข้าว ไป
เนี่ยธูปเก้าดอกแม่จ๋ามาเอาธูปเก้าดอกแล้วจ้ะ
ไหวพระ
เนี่ยแม่ธูปจ้ะ
ถ้าพิมพ์แล้วมันขึ้นนะโอ้ยเป๊ะเลยไปเป๊ะเลย เสียบไว้ในมุดครับ
หายเด้
ก็ปักหมุดมามันไม่ขึ้นนะช่วงนั้นมัน
ให้เอา
เอาสองพ่อพ่อ
ขึ้นอยู่นะ มันเป็นไรอ่ะ
มันมีพันใบสีอยู่นะคะ
เอาสองเนาะ
ต้องไปอัปเดต
เออ
อะไรก็ได้แต่ให้
อืม
เอาสอง สองเนาะ
อาสัญญาลงมา
สอง สองพ่อแล้ว
ก็ไหน
มีพานไหสีลูก
ปักหมุดไว้ในไร่
ไหว้พานไหสีก็
ในไสก็ได้พี่
ผม
บูชา
ถาม
เสียบไว้ใน
พานละ
กันหน่อย
Google ไว้
นั่นเหรอ
100
โอเคโอเค
ถ้าเป็นคู่ก็200ค่ะที่วี
อะโซเฟอร์เอาบอ
ถ้าหยอดก็ตรงมุมนี้เด้อ
อะไรครับ
เอาบอ
จ้ะ
เอาไปบายเพิ่นบอ
เอาครับ
เอามา
มาทั้งทีโชเฟอร์ก็ไปไหว้องค์ปู่เด้อขอ
ไปบอกสัญญา
ขอพรขอพรกัน
พร เออขอพรเด้อค่ะ
ขอพร เนี่ย
จะบอกครับ
เดี๋ยวให้ FC ไปไหว้ขอพรนะ
เก้าดอก
2
คะ
4 6 8 9โอ้ผมลืมรับเครื่องรถ
เก้าดอกครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นโอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นลืมดับรถ
เอา
นั่งอยู่ศาลา
ลุงบ่
โอ้สลานี่
คนสวย
อ๋อ อ๋อนนเห็นแล้วนน
คนสวยนี่ถ่ายได้
ลูกสาวบ่ครับ
ลูกสาว
อ๋อมาอยู่นาคือกันครับ
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
เพิ่งเรียนจบปริญญา ก็บอกแล้วว่า15มาเด้เคยบอกไม่ด่ากันบอกอยู่
ค่ะ
จ้า
เอาบ่เอานี่วะสัญญามาเอานี่ลูก
เอานี้ก่อน
สัญญา
สัญญา
หน้าเหมือนแม่เลย
มาแม่มาแม่
ชื่อลูกสาวชื่อซอนย่านะคะน่ารัก
อันนี้ไม่หยัง
เมื่อกี้เห็นน้องแล้วน่ารักมากเลย
เอาข้างบอ
จุดได้เอาเลย
อันจุด
จ้า
อันเพิ่นบอกว่า
ต้นหอมจ้ะ
เอาพี่นางสิเอาจังใดเอาสองตัวนี่เอาจังใด ฮะ ผู้ใดเป็นคนบอก บอกมาเมื่อกี้นะไผ ไผเป็นคนบอก
ไฟแช็ก
ปูองค์ใด
ปูอยู่นี่แหละ
ไฟมีไหมป้าดาอยู่นั่น
ปูอยู่นี่แหละ
มีค่ะ
อ๋อมีไฟอยู่พี่
ฉันชื่อหยังฉันชื่อหยัง
อยู่ตะเกียงครับ
ถ้าปูอยู่นี่ก็ปูปริจิตเท่านั้นแล้ว
นั่นแหละ มาสองมาสอง
สอง สอง
มาสอง
สองอย่าง
เพิ่นให้แค่สอง
สองโต
อ๋อ
จุดได้เลยนะ
เพิ่นให้แค่สอง
สองโต
นั่นน่ะตรงตะเกียงเอาพานใบสีไหม
เอาให้สองตัว
สองโต
ถามว่าเอา
พานใบสี
ฮะ
อยู่ซื่อๆมาถามเจ้า
ด้วยไหม
เอาไปเลย
ก็ถามให้เจ้า
จ้าจ้า
คือให้สองโต
พี่นั่ง
ตรงนั้นมีที่จุด
ฮะ คือยังไงคือเพิ่นผ่านเจ้าแต่ว่าเว้าให้ข่อยฟัง
เออ เออ
แต่ว่าเว้าให้ปนางฟัง
แต่สิเอาแนวใดสองตัวนั่นน่ะ
สองตัว จุดธูปขอเอา
อ่า
จุดธูปขอเอา เพิ่นให้สองตัว
จุดทูบจุดทูบ
สองตัวพ่อเนาะ
เอา อันโซเฟอร์มาเอานี่ไปนำ
สัญญา
อ่ะบายสีบายสีไอ้มาบายสีกัน ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้เสียงโอ้
นาย
มาแล้
โอ้
ว
ย
งานเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
คิวก็ใช้มาเปลี่ยน
อ๋อเพื่อสูบลมด้วยนะ
อือฮะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
โอ้โซเฟอร์ยิ้มเฟยๆเลย
เอาไปถ่ายรูปทุกคนแม่จะอยากถ่ายรูป
งง
ลุง
นั่นน่ะ
ลุง
อันนี้นี่เอาโทษมา
ลุงแฟนคลับลุงนี่นี่ดูดิเขินเขินลุงแล้วนี่
เป็นครับ ครับเบิ่งใน YouTube ครับ
ต้องอยู่ใน YouTube ด้วยค่ะ
เอากี่อันคะ
ฮะ
เอากี่อัน
เอากี่อัน
สี่นะ
ไม่เปิดเรื่อง
ตอนแรกเห็นรถเอ้าตกใจรถอะไรมาเนี่ย รีบมาดูก่อน
อ่า
อยากให้นักข่าวก็เลยติด
นั่นแหละมัน
โลโก้
มีคำไอ้นั้นอยู่ตรงข้างหน้าด้วย
สังกัดตำรวจท่องเที่ยว
สัญลักษณ์มีตานะมีตา
โอ้โหเราก็ต้องรีบมาแล้ว
ไปวงไฮโลแตกวุ่นเลย ไปงานศพแตกแลนจนพะลงภูภัย
เนอะ ใช่
หม้อแหกแตกโต๊ะพังหมด
ซอนยา
มันนึกว่าตำรวจ
ซอนยาเอ้ยมาเอานี่ลูก
แมนแมนมันมีอันนี้เลย